สวัสดีสมาชิกช่องผิงซันบุ๊คทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นบทสำรวจตนเอง ประสงค์ที่จะให้ประโยชน์เพื่อชี้นำผู้บำเพ็ญธรรมในธรรมกาลยุคขาว สามารถสำรวจตนเองตื่นได้ด้วยตนเอง เนื้อหาภายในทั้ง 60 บท อ่านเพียงผิวเผินอาจคิดว่าเป็นคำพูดธรรมดาเรียบง่าย แท้จริงแฝงไว้ด้วยความหมายที่ลึกซึ้งและแยบยลก่อให้เกิดสภาวะจิตที่หนักแน่นมั่นคงดังมีดที่คมกริบ ตัดรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายได้อย่างฉับพลัน ทำไมจึงต้องกราบขอรับวิถีธรรม การกราบขอรับวิถีธรรมมีประโยชน์อย่างไร ความล้ำค่าของอนุตตรธรรมมีอะไรบ้าง ค่ะ ปัญหาเหล่านี้ล้วนต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน หากยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องกราบขอรับวิถีอนุตตรธรรม เมื่อเห็นผู้อื่นกราบไหว้ท่านก็ไหว้ตาม เช่นนี้ถือได้ว่าเป็นผู้ที่เชื่อถือกราบไหว้อย่างงมงาย การกราบขอรับวิถีอนุตตรธรรมนี้ ประโยชน์ภายนอกที่เห็นได้ชัดเจนคือ 1. รู้หนทางตรงแห่งการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด 2. สามารถสร้างบุญบรรลุชำระหนี้เวรกรรมลดภัยพิบัติ 3. สามารถฉุดช่วยบรรพบุรุษ7ชั้นและอนุชน9ชั้น 4. สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต 5. สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอุปนิสัยที่ไม่ดีให้เป็นสุภาพชน ความล้ำค่าของวิถีอนุตตรธรรมมีอะไรบ้าง จากคำถามนี้ ซึ่งจะได้กล่าวถึงคุณประโยชน์ภายในของการขอรับวิถีอนุตตรธรรม ก็คือไตรรัตน์หรือซันเป่า หรือ3สิ่งวิเศษนั่นเอง ซึ่งนับเป็นหัวใจสำคัญของการกราบขอรับวิถีธรรม เป็นดั่งประทีปส่องสว่าง หรือเสมือนประภาคารส่องทางนำเรือแล่นไป 3สิ่งวิเศษ หรือไตรรัตน์คือสิ่งที่ช่วยปกป้องคุ้มครองท่าน ผลจะสำฤทธิ์ได้มากหรือน้อยนั้น อยู่ที่การสร้างบุญกุศล หากบุญกุศลมาก การใช้ไตรรัตน์ก็จะมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ เสมือนปากกาด้ามหนึ่งที่อยู่ในมือเด็ก ก็ได้แต่ขีดเขียนไม่เป็นภาษา แต่หากอยู่ในมือนักศึกษาไม่เพียงแต่จะเขียนบทความได้ แต่ยังสามารถใช้สร้างประโยชน์ต่างๆได้ ซึ่งถ้าอยู่ในมือบัณฑิต คุณค่าก็ยิ่งเพิ่ม ซึ่ง เขาสามารถนำไปใช้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ จนกระทั่งสร้างชื่อเสียงไว้ในโลกนี้ ด้วยเหตุนี้ผู้ที่ได้รับวิถีธรรมแล้ว จะต้องพยายามหมั่นสร้างแต่บุญกุศลและคุณความดี แต่ไม่สร้างความผิดบาปเพิ่มขึ้นอีก เช่นนี้ ผลที่ได้รับจากการ ใช้ไตรรัตน์อย่างน้อย ก็ช่วยให้ท่านปลอดภัยจากเหตุร้าย เคราะห์ภัยต่างๆ แต่ หากได้สร้างบุญกุศลบ้าง ไตรรัตน์ก็จะส่งผลให้ชะตาชีวิตของท่าน เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี และหากท่านได้สร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ อานุภาพของไตรรัตน์ก็ไม่เพียงแต่ส่งผลให้ท่านคลาดแคล้วจากเคราะห์ร้าย หรือพ้นเงื้อมมือของท่านยมบาล อีกทั้งยังส่งผลให้ท่านได้บรรลุปณิธาน สำเร็จเป็นพระพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาตุภูมิ ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าการสร้างบุญกุศลคุณความดีเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะขาดไม่ได้ อะไรที่เรียกว่าบุญกุศล ในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นการทุ่มเทแรงกาย แรงใจ หรือเงินทอง ทำเพื่อผู้อื่นไม่เห็นแก่ตัว ทำดี ละชั่ว เหล่านี้ล้วนคือการสร้างบุญกุศล เนื่องจากผู้กราบขอรับวิถีธรรมใหม่ ยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างบุญกุศล ด้วยเหตุนี้ เมื่อมีผู้กราบขอรับวิถีธรรมจึงต้องมีการสร้างบุญกุศลเพื่อนำเงินส่วนนี้ไปจัดพิมพ์หนังสือธรรมะ และใช้ในงานธรรมกิจที่เป็นกุศล จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการสร้างบุญกุศลแทนท่าน และพลานิสงส์จากเงินทำบุญส่วนนี้ จะส่งผลให้อานุภาพของการใช้ไตรรัตน์สัมฤทธิ์ผล ท่านบรมครูขงจื้อกล่าวว่า เช้าได้รับวิถีธรรม เย็นตายไม่ห่วงเลย จากคำกล่าวนี้ ชี้ให้เราได้เข้าถึงความล้ำค่าของวิถีอนุตตรธรรมในอดีต ถือเป็นความลับมิอาจเปิดเผย ไม่ถึงการเหมาะสมไม่จุติ ไม่มีสังขารเป็นมนุษย์ไม่ได้รับ ดังนั้นหลังจากรับวิถีธรรมแล้ว จะต้องศรัทธา จริงใจ ยึดมั่น ปฏิบัติ อย่าได้เลอะเลือนเป็นอันขาด จึงนับว่าเกิดมาไม่เสียเปล่า ที่ได้พบมหาธรรม ดังคำกล่าวที่ว่าตรงต่อฟ้าอยู่ ขัดต่อฟ้ามาลาย และหลังจากได้รับธรรมะจะต้องหมั่นทำความดี สร้างสมคุณธรรม เตือนชาวโลกฉุดช่วยผู้คน นี่คือคุณธรรมที่ตรงต่อฟ้า หากเป็นคนที่ยังเต็มไปด้วยความโลภ ความฟุ้งซ่าน ความเพ้อเจ้อ กระทำการสิ่งใดล้วนขาดมโนธรรมสำนึก เหล่านี้ถือว่าขัดต่อฟ้า เมื่อขัดต่อฟ้ามิอาจอยู่รอด ไม่แคล้วต้องประสบกับเคราะห์ร้ายภัยพิบัติ เมื่อจบชีวิตลง ต้องไปรับโทษทัณฑ์อยู่ในนรกชั่วกาลนาน เนื่องจากความแตกต่างทางสัญชาติ ขนบธรรมเนียมประเพณี การสื่อภาษา เหล่านี้เองพระแม่องค์ธรรมจึงทรงให้มีพระบัญชาให้ องค์ศาสดาทั้งห้าจุติปกครองแต่ละทิศ ชี้แนะเปิดปัญญา ปลุกเวไนยให้ตื่น เพื่อไม่ให้ลืมแหล่งที่มาแห่งตนดังเช่น หลักแห่งเมตตาของพระศากยมุนีพุทธเจ้าในศาสนาพุทธ หลักแห่งความไร้ยึดมั่นถือมั่นของท่านปราชญ์เหลาจื้อในศาสนาเต๋า หลักแห่งความซื่อสัตย์ให้อภัยของบรมขงจื้อในศาสนาปราชญ์ หลักแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูในศาสนาคริสต์ หลักแห่งความบริสุทธิ์ของพระนบีมูฮัมมัดในศาสนาอิสลาม คำสอนของแต่ละศาสนาแม้แตกต่างกันแต่มีหลักการเดียวกันคือ ชี้หนทางกลับสู่รากเดิม แต่ทั้งนี้เป็นเพราะแก่นแท้ของศาสนาขาดการสืบทอด ปัจจุบันศิษย์สาวกแต่ละศาสนาต่างตีเกราะเคาะสวด อธิษฐานภาวนาศึกษาพระธรรมคัมภีร์เพียงเปลือกนอก ไม่ว่าหลักแห่งเมตตาของพระศากยมุนีพุทธเจ้า หลักแห่งความไร้ยึดมั่นถือมั่นของท่านปราชญ์เหล่าจื้อ หลักแห่งความซื่อสัตย์ให้อภัยของบรมครูขงจื้อ หลักแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซู หลักแห่งความบริสุทธิ์ของพระนบีมูฮัมมัด มีสักกี่คนที่จะศึกษาค้นคว้าถึงแก่นแท้ เช่นนี้จะกลับคืนสู่ต้นกำเนิดเดิมได้อย่างไร
สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์
เอาแต่เพียงวอนขอเทพเซียนให้ช่วยปกป้องคุ้มครอง ไม่คิดที่จะประพฤติปฏิบัติตนตามหลักคำสอนของท่านเหล่านั้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายพันปี แต่บารมีธรรมของท่านเหล่านั้น ยังเป็นที่เคารพกราบไหว้ของสาธุชนสืบมา หากผู้ใดกอบด้วยคุณธรรม8เหล่าเทพเซียนต่างคอยปกป้องคุ้มครอง โดยไม่จำเป็นต้องวอนขอ แต่ หากผู้ใดขาดซึ่งคุณธรรม8แล้วยังวอนขอต่อเทพเซียนให้คุ้มครอง ก็น่าขันยิ่งนัก ไม่ละอายใจหรือที่วอนขอต่อหน้าองค์พระ ทั้งที่บาปเวรท่วมตัว อีกความคิดชั่วต่างๆนานาก็ยังไม่คิดขจัด ปัจจุบันมหาธรรมถ่ายทอดทั่วไป ชี้ให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของศาสนาทั้งห้า รู้หนทางกลับคืนสู่รากเดิมซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยาก หากมัวแต่ลังเลสงสัยนับว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายยิ่งนัก ท่านเคยคิดบ้างหรือไม่ว่า วันนี้ได้พบมหาธรรม เป็นเพราะรากบุญในอดีตชาติในรอบ 129,600 ปี มีการจุติมหาธรรมปกโปรด เพียงครั้งเดียวเท่านั้น จึงควรที่จะรีบสร้างบุญกุศล เร่งศึกษาธรรมนี้ให้เข้าใจ ไม่เช่นนั้นหากเวลาแห่งการปกโปรดนี้ผ่านไป จะต้องรออีกนานถึง 129,600 ปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งการเวียนว่าย ตายเกิดที่ยาวนาน เช่นนี้แล้ว มีใครกล้ารับประกันได้ว่าภพภูมิต่อไปจะได้เกิดกลายเป็นมนุษย์ หรือได้เกิดมาพอดีกับกาลเวลาที่ วิถีธรรมมาจุติถ่ายทอด และจะได้พบพระวิสุทธิอาจารย์ คนเรา อยู่ท่ามกลางความโชคดี แต่มักไม่รู้คุณค่า เมื่อย้อนกลับไปในอดีต ผู้บำเพ็ญต่างต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากมากมาย ต้องห่างไกลจากบิดามารดา ละทิ้งถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน ระเหเร่ร่อน เข้าสู่ป่าเขา อาศัย ปลูกพืชไร่ และออกบิณฑบาตเพื่อยังชีพ ต้องช่วยตัวเองทุกอย่าง เพื่อแสวงหาหลักธรรมแท้จริง จากพระวิสุทธิอาจารย์ แต่ปัจจุบันมีปัจจัยสี่พร้อมบริบูรณ์ทั้งสิ่งอุปโภค บริโภคสะดวกสบายไม่ต้องบวชธุดงค์ไปตามป่าเขา ก็ได้รับวิถีธรรมจากพระวิสุทธิอาจารย์อย่างง่ายดาย เมื่อมีโอกาสเช่นนี้แล้ว ยังไม่รู้จักปฏิบัติบำเพ็ญธรรมให้บรรลุ นับว่าเป็นผู้ที่ด้อยซึ่งปัญญา โลกของเราเปรียบเสมือนเขาวงกต มีสักกี่คนที่รู้ทางออก เอาชีวิตรอดกลับคืนมาได้ มีแต่เอาชีวิต เข้าไปทิ้งเหลือแต่กองกระดูกออกมา โลกนี้เสมือนน้ำวนนะคะ ตราบใดที่ถลำตกลงไป คิดจะกลับคืนขึ้นมา ก็ยากนัก ต้องดำผุดดำว่ายไม่มีวันจบสิ้น ปัจจุบัน วาระการบรรจบเข้าสู่ธรรมกาลยุคขาว ทุกแห่งหนล้วนมีธรรมนาวา เราทั้งหลายจึงมีโอกาสได้รับวิถีธรรม สร้างสมบุญกุศล บำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม บรรลุธรรม ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ถ้าหากยังโอ้เอ้ลังเลไม่รีบก้าวขึ้นนาวาธรรม ก็ยังคงต้องเวียนว่ายในวัฏสงสารอีกเรื่อยไป เป็นอยู่อย่างนั้นไม่รู้จบ เมื่อลมหายใจสุดท้ายสิ้นลง เปลือกร่างอันนี้ก็กลายเป็นสภาพ เป็นแค่ซากที่น่ารังเกียจ ใครเห็นใครก็กลัว และภายในไม่กี่วันร่างนั้นก็เน่าเปื่อย ส่งกลิ่นเหม็น ไม่ว่าลูกหรือภรรยาอันเป็นที่รัก ต่างก็พาตัวออกห่าง ไม่ยอมเก็บเปลือกร่างของท่านไว้ในห้องอีกแล้ว คิดดูเถิด เมื่อถึงเวลานั้น ยังจะมีอะไรเหลือเป็นสมบัติของท่านอีก ภรรยา ลูกหญิง ลูกชาย ทรัพย์สิน บ้านช่อง กิจการการค้า ตำแหน่งบรรดาศักดิ์ หรือแม้กระทั่งเปลือกร่างอันนี้ ยังไม่เป็นสมบัติของท่านอีกต่อไป เหลือเพียงแค่เศษเนื้อ รวมกับกองกระดูกที่เน่าเหม็นถูกฝังอยู่ในดินเท่านั้น ถึงขั้นนี้แล้ว ยังมีอะไรหลงเหลือสำหรับท่านบ้าง หากยังคงยึดมั่นหลงไหลเสพสุขตามอารมณ์เช่นนี้ต่อไป ก็เวทนายิ่งนัก